โอเครับทราบ ครับนักศึกษาวิชาทหารนะครับ นักศึกษาวิชาทหารครับ ทั้งหมดแถวตรง นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับอาจจะมีการดำเนินการนะครับแถลงข่าวแล้วเราจะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อแถลงข่าวเสร็จเราจะกล่าวคำปฏิญาณเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนช่วงนี้ขอให้งดการใช้เสียงนะครับนะพร้อมปฏิบัติเมื่อครูสั่งนะครับขอบคุณมาก
ครับและในขณะนี้ คณะท่านผู้บัญชาจากกองทัพบกและหน่วยบัญชาการและแสงแดง กำลังเดินทางมาณบริเวณพิธีราชสักการะ ก็ขอให้ผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาวิหารยืนนิ่งๆงดการพูดคุย ในพิธีนี้ กระผมได้นำเรียนว่าเป็นพิธีที่สำคัญยิ่ง พิธีแรกณที่ศูนย์การนักศึกษาวิหารนี้ เป็นพิธีราชสักการะ เพราะฉะนั้นแล้วเราทุกคนนะครับ หมื่นกว่าคนณที่นี้เรามาร้อยดวงใจเป็นหนึ่ง สรรสร้างพลังแห่งความสามัคคี เพื่อรวมพลัง น้อมรำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในระหว่างที่พระองค์นั้นส่งของศรีราชสมบัติ ครับและในขณะนี้ ท่าน พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกประธานในพิธี นะครับ ก็ ใกล้จะเดินทางออกมาแล้วเพราะนั้นเราจะต้องมีความพร้อม ในขณะนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกถึงบริเวณ ครับ พลเอกเจริญชัยหินเทาถึงบริเวณพิธีนะครับท่านพลโท ทวีมูล เรียนเชิญเข้าประจำจุด เพื่อถวายราชสักการะและกล่าวน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
เคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวตรงหน้า เรียก ยกอก อัพ มือลง
เนื่องในโอกาส วันนวมินทรมหาราช ในวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกเจริญชัย หินเทาผู้บัญชาการทหารบก พร้อมด้วยกำลังพลของกองบก และนักศึกษาวิทยาทหาร ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร จากชัดแจ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติ เป็นพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม โครงการในพระราชหลายพันโครงการ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ ได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อแนวทางให้ประชาชน ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นผู้กัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน ได้น้อมนำทางพระราชทานไปปฏิบัติ โดย พระบกโดยหน่วยบัญชาการรักแดน ได้จัดกรรม รอจิตอาสา 300,000 นาย เราทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศล โดยการนำกำลังพลจิตอาสา และนักศึกษาวิชาทหาร 300,000 นายทั่วประเทศ ร่วมดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อสาธารณประโยชน์และแสดงออกถึงความเสียสละอุทิศตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ปวงข้าพระพุทธเจ้า จะขอสืบสานพระราชปณิธาน ความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดีรักษาชาติ และจะน้อมนำแนวทางที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ในการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติตนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป
ตรงหน้า เอีย ยกอก มือลง
ขอเรียนเชิญผู้บัญชาการบกเข้าประจำจุดครับ
จิตอาสาประธานแสดงครบผู้บัญชาการทหารบกตรงหน้า ยกอกอึบ มือลง
ลำดับต่อไปนะคะท่านผู้บัญชาการทหารบกจะได้กล่าวให้โอวาทและเปิดพิธีค่ะ
รองผู้บัญชาการบก เสนาธิการทหารบก อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ผู้บังคับหน่วยตรงกองทัพบก พลจิตอาสา น้องๆนักศึกษาวิชาทหาร และผู้มีการ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาในพิธีเปิดกิจกรรมรอจิตอาสา 300,000 นาย เราทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ด้วยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าปรองดองสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนรวม โดยหวังสิ่งตอบแทน ให้มีความรัก ความผูกพันในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จึงเป็นที่น่ายินดียิ่งที่ในวันนี้ ท่านทั้งหลาย และนักศึกษาวิชาทหาร 300,000 นายทั่วประเทศ ได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมแสดงพลังความจงรักภักดี และทำกิจกรรมจิตอาสาให้สำเร็จ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ซึ่งในกิจกรรมในครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยหากไม่มีการฝึกและเสริมสร้างให้เป็นผู้ที่มีวินัย รักความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความเสียสละ ส่วนตนทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม นี้ ในอนาคตน้องนักศึกษาวิชาทหารทุกท่าน จะเป็นเยาวชนที่ดีของสังคม และเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพและประเทศชาติสืบไป ในโอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมรด.จิตอาสา 300,000 นาย เราทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชณ บัดนี้
ตรงหน้า ยกอก อึบ มือลง
ลำดับต่อไปนะคะท่านผู้บัญชาการทหารบกค่ะจะได้ลงล่างเวทีนะคะเพื่อประจำหน้ารด.จิตอาสาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนเชิญคณะใหญ่นะครับประจำได้ประจำป้ายโครงการจิตอาสาป้ายที่2และป้ายที่3นะครับสำหรับผู้บัญชาการทหารบกครับพลเอกเจริญชัยนินเทานะครับป้ายด้านหน้าต้องขอเรียนเชิญครับ ช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชากรุณาจับป้ายโครงการนะครับเพื่อให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพ สำหรับในส่วนนักศึกษายืนนิ่ง ครับบันทึกภาพเรียบร้อยต่อไปกล่าวปฏิญาณตนโดย
จิตอาสาพระราชทาน กล่าวคำเรียนพร้อมกัน เราทำความดี ด้วยหัวใจ เราทำความดี ด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ชูมือค้างไว้นะครับเพื่อให้ สื่อมวลชนทุกแขนงได้ภาพ ครับในขณะนี้ในส่วนของพิธีนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ การปฏิบัติของศูนย์การศึกษาวิหารนะครับก็จะได้จัดให้นักศึกษาวิหารไปบำเพ็ญประโยชน์นะครับด้านนอกของศูนย์การนักศึกษาวิหารโดยจะมียานพาหนะรับไปนะครับจะเป็นในส่วนของด้านถนนวิภาวดีรังสิตถนนวิภาวดีจนถึงปากซอย 4เรื่อยไปถึงลาดพร้าวนะครับแล้วไปในส่วนของเขตดินแดงแต่เดียวกันครับในส่วนของด้านหน้า ป้ายต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็มีอย่างพร้อมครับเราไปดูบรรยากาศของอีก3-4หน่วยครับเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับกิจกรรมรด.จิตอาสา 300,000 นายเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะดิฉันพันโทหญิงปริพัฒน์กิจจากรค่ะ
และดิฉันร้อยเอกหญิงกันนรัตน์พรนิพัฒน์กุลค่ะ พื้นที่ที่ทุกท่านอยู่ณขณะนี้คือโดมบรรณสมิทศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารนะคะแต่บริเวณด้านบนหน้าจอค่ะ อันนี้คือการถ่ายทอดสดเรียกว่าเป็นการรวมพลังของรด.จิตอาสาหลายพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยค่ะ รวมทั้งสิ้น 320,000 นายที่จะมาร่วมทำความดีพร้อมกันในวันนี้ค่ะ
ต่อไปนะคะที่ท่านจะได้เห็นค่ะด้านซ้ายมุมบนนะคะเป็นสถานทัพอากาศค่ะซึ่งรด.จิตอาสาอยู่กันที่นั่นค่ะ
บนหน้าจอนะคะจะประกอบด้วย 4 ภาคค่ะ ทางด้านบนด้านซ้ายจะเป็นกองทัพภาคที่ 1 ด้านบนด้านขวาจะเป็นกองทัพภาคที่ 2 ด้านล่างด้านซ้ายจะเป็นกองทัพภาคที่ 3 และด้านมุมบนมุมขออภัยค่ะมุมล่างด้านขวาจะเป็นกองทัพภาคที่ 4 นะคะ วันนี้รวมทั้งสิ้น 4 พื้นที่กองทัพภาค 34 มทบ พร้อมทั้งศูนย์การศึกษาวิชาทหาร รวมนักศึกษาทั้งหมดในวันนี้ 316,000 นาย จะมาร่วมทำความดีไปพร้อมกันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของการกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์แต่หลากหลายพื้นที่มีทั้งกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ชุมชนโดยรอบ ไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียน กิจกรรมจิตอาสาในเรื่องของการปลูกป่าชายเลนเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ หลากหลายกิจกรรมที่น้องๆรด.ได้รวมพลังในการทำความดีพร้อมกันในวันนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลต่อสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 ค่ะ
ครับในระหว่างนี้ท่านพลเอกเจริญชัยหินเผานะครับท่านก็ชมนะครับการปฏิบัติของสี่ทัพภาคบนจอ LED นะครับ และสักครู่หนึ่งนะครับท่านก็จะได้เดินทางไปยังโรงเรียนสายแดนเพื่อชมการบริจาคโลหิตของนักศึกษาวิชาทหารครับและท่านก็จะประดับเข็มให้กับนักศึกษาด้วยนะครับ
โอกาสดีๆนะคะที่น้องๆได้มาทำความดีเนื่องในวันนวมินทรมหาราชผ่านกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตแล้ววันนี้ยังเป็นโอกาสอันดีที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกจะได้ประดับเครื่องหมายในการบริจาคโลหิตเครื่องหมายทำความดีกับน้องๆด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งบนหน้าจอทิทัศน์นะคะที่ทุกท่านรับชมอยู่ในขณะนี้บนเวทีค่ะจะประกอบไปด้วยกิจกรรมจิตอาสาของน้องๆรด.ค่ะและขณะนี้นะคะท่านผู้บัญชาการทหารบกระหว่างเดินทางไปยังพื้นที่ของกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตค่ะ ซึ่งระหว่างทางก็ท่านได้ทักทายกับน้องๆรด.จิตอาสาในวันนี้ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางซึ่งตรงนี้ค่ะประมาณ 10,000 คนที่เขาจะมาร่วมทำความดีพร้อม
ประมาณ 10,000 เศษนะฮะเกือบ 12,000 นะฮะ
ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากเลยครับ
มีส่วนร่วมในการ
กิจกรรมจิตอาสาที่ส่วนกลางนี้นะคะที่จัดกิจกรรมกันก็ณโดมรณสมิธแห่งนี้แล้วก็ที่ สถาน ประชาชนนะคะ เรียง กว้างค่ะแล้วก็บริเวณรอบสถานีชัยสมรภูมินะคะ บ้านกลางค่ะตำบลคลองไผ่เขตนนทบุรี
ครับหมายถึงว่าบริเวณที่รอบๆศูนย์การนักศึกษาวิหารนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตถนนสุสานนะครับเลื่อยไปถึงแยกลาดพร้าวแยกรัชดาดินแดง
ค่ะ
ทั้งหมดครับเราก็จะนักศึกษาวิหารจะเคลื่อนที่ไป บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทั้งหมดเลยนะครับ
ร่วมทำความดีร่วมทำความสะอาดพื้นที่แล้วก็ไปร่วมสร้างสิ่งดีๆร่วม สังคมในชุมชนรอบพื้นที่หน่วยทหารแห่งนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้จัดขึ้นนะคะ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่สำคัญก็คือต้องการให้นักศึกษานั้นเป็นผู้เสียสละแล้วก็ประพฤติตนนะฮะให้มีส่วนร่วมกับสังคมนะครับ
น้องๆจะต้องเป็นคนที่มีจิตอาสามีจิตสาธารณะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมวันนี้เริ่มต้นกิจกรรมดีๆแต่หลังจากนี้เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะสานต่อกิจกรรมดีๆแบบนี้คือทำความดีทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
ครับเพราะเริ่มจากจิตอาสาเขาจะรู้ทันทีว่าความนึกคิดของเขาเนี่ยไปทำสิ่งใดก็ตามจะต้องไม่หวังสิ่งผลตอบแทนใช่ไหมครับทำด้วยใจครับแล้วมีความสุขมากๆเลยทีเดียวครับ
แค่เป็นให้แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ครับเป็นให้ก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า สาวิหาร ทั่วประเทศเลยนะครับก็จะทำกิจกรรมนี้โดยพร้อมเพรียงกันที่กระผมบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกครับกองทัพบกโดยกองบัญชาการแสนแดงครับ
ดังที่ทุกท่านเห็นบนจอ BC นะคะตอนนี้เรียกได้ว่าทั่วทุกพื้นที่ของ ประเทศไทยเลยมีการเริ่มทำกิจกรรมจิตอาสาแล้วน้องๆในส่วนนี้สามารถส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆได้นะคะตอนนี้เพื่อนๆบริเวณภูมิภาคเนี่ยเขาเริ่มทำสะอาดกันแล้ว
ในส่วนนี้ที่อยู่ในการรัศมีนี้สักครู่หนึ่งออกไปนะครับตอนนี้กำลังยานพาหนะกำลังทยอยออกไปและส่วนนี้ก็จะทยอยลดนะครับแล้วก็ไปนะฮะในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นตรง สวนป่าตรงด้านก่อนถึงสถานีญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ท่านเอง ท่านไป อาชญากรรมแล้ว ท่านจะไปที่ป่าตรง เห็นได้ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกระหว่างการทักทายน้องๆนักศึกษาวิชาการทหารณบริเวณโดมบรรณสมินี้ค่ะ
เป็นโอกาสที่จะได้ใกล้
โอกาสดีค่ะ
และ
ถือเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารก็เรียกว่าได้เลยว่าวันนี้น้องๆมาร่วมทำความดีแล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้พบปะกับท่านผู้บัญชาการทหารบกด้วยค่ะ
ครับจะเห็นว่าขณะนี้ ในส่วนของ ผลกระทบต่อการใช้ชีวิตไม่เป็นช่วงการเข้ามาหรือไม่ใช่ชาไม่ว่าจะเป็นไทยหรือสระบุรีก็หวังกันว่าจะ เราได้มีการเตรียมการก่อนนะครับ
การทำความสะอาดในวันนี้ก็เหมือนการเตรียมการเป็นการทำความสะอาดพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดรอบคูคลองต่างๆคือเป็นการเสริมการระบายน้ำ
ครับ ครับ
จากเหนือลงมาเรียกว่าตอนนี้เราร่วมกันทำความดีระบายทางน้ำป้องกันน้ำท่วมได้ดีเลยนะคะ
โดยเฉพาะแต่จิตอาสาพัฒนาเนี่ยจุดแรกก็คือในเรื่องของคูคลองกำจัดผักตบชวานะครับทำให้บ้านเมืองดูให้อยู่น่าอาศัย นะครับ ชาวต่างชาติไปมาเนี่ยก็จะ ดูแล้วเนี่ยภาคภูมิใจไปกับสยามของเราด้วยนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงของการเริ่มต้นการท่องเที่ยวต่างชาติก็เริ่มเข้ามาแล้ววันนี้รด.จิตอาสาทั้ง 300,000 นายร่วมกันทำความดีทำสะอาด ที่ไปต้อนรับชาวต่างชาติเป็นอันดีด้วยค่ะ
ครับสิ่งนี้เป็นการจุดเรียกว่าจุดประกายที่ทำให้ใจนั้นเกิดสำนึกนะครับว่าวันวันมันจะทำ แต่นี่เป็นกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ผมภาคภูมิใจนะฮะ
ค่ะ
ภาคภูมิใจไปกับภาพที่ปรากฏในการ ของนักศึกษาวิชาเขายืนนิ่งกล่าวเสียงดัง
เปล่งเสียงออกมาพร้อมกันด้วยพลังของรด.อาสาจริงๆ
ครับนี่เลยครับว่าร้อยหัวใจเป็นหนึ่งเราเรื่องเดียวกันครับ
ค่ะและนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกระหว่างเดินทางจากบริเวณเชิงวรรณสมิทไปยังพื้นที่ในการจัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตของศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารค่ะ
ครับ ที่โรงเรียนไหนครับใกล้ๆกันอยู่แถวตรงเสานั่นเองครับ
น้องๆจิตอาสาในส่วนของกองทัพภาคที่1นะคะก็จัดกิจกรรมไป พร้อมๆกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะบางท่านที่ได้ชมในเฟซบุ๊กนะคะก็จะเห็นกิจกรรมของน้องๆบางส่วนก็จะไม่เห็นกิจกรรมในส่วนกลางแต่ว่ากิจกรรมทั่วประเทศค่ะยังคงดำเนินไปพร้อมกันนะคะโดยในวันนี้ค่ะเป็นวันในกิจกรรมที่9นะคะเราเริ่มตั้งแต่9 นาฬิกาไปแล้วค่ะ
คืออย่างน้อยที่สุดในการศึกษาวิชา แต่ได้จำไว้ว่าวันนี้ที่มาเป็นวันดี เป็นวันนวมินทรมหาราช
เป็นโอกาสดี เนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันนี้เป็นรวมพลังของรด.จิตอาสาทั้ง 3 แสนนายมาร่วม